เอาถุงมาแช่แล้วสิ เบิ่งน้ำใหม่เด้อ <laughs>
แม่ค้าตำมาหุ้งด้วยนี่
ใช่ <laughs> กินด้วย <laughs> หมายเพราะมีแห้งจับสาก สอนหัวหน้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อันช่วงอันร้องเพลงบ่ได้มีเวลาถ่ายนะคะ ก็เลยมาถ่ายช่วงเตยล่า
ห้ามบล็อกเฟซเด้อ
<laughs> เออ
ซื้ออย่างเดียวที่รับตอนนี้เลยเหรอ อรุณรัตน์ เสือนั่นแล้วเห็นว่า มันไม่เห็นหน้าเดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยว
โอ้ย โคตรตามาดเลยบาดนี่ ทางพี่นะจ้าพะนะ
แม่มาทางนี้ครับ
แม่อ้อมไปทางพุ่นได้บ่พุ่น
เฮ้ยเอาเปรียบ
ว่าเป็นส่งแจกลูกเลยตี
มันมันมืดอยู่แล้วแม่ มันอยู่ข้างเวที
<laughs> อ้อมไปทางหลังพุ่นครับ ทางใส่เงื้อ มันจะบังไฟหัวหน้า
โอ้มือก็เย็น
ไม่ ถ่ายกับรองเท้าไอ้ ก็ได้ เดี๋ยวน้าเอื้อยหาย
ได้ครับครับผม
ได้ก็เอา
ครับ
ไปขอนแก่น
ว้า ไปใช้
เอาไปตลาดต้นตาล
ว้า
ไปใส่
มูเจ้าต้องถามว่า ซูซีแซ่บบ่
เสียบ่ได้ เสียบ่
ถามแล้วบ่กี่ล่ะแซ่บบ่
เสียบ่ไอ้
แซ่บ เดี๋ยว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 ครับแป๊บนึงแม่ อย่าก่อน อย่าเทบ่อยนะมันเจ็บจริงเลย
จะเทบ่อยนะมันเก็บขี้
ครับ
เทไหลสุดเมื่อไหร่มาได้บ้องนั้นมารับแล้วจีเมีย
เหลือยี่สิบนาทีเขาพิบเขาจะเอา
แม่แม่ออกมาพี่
ค่ะ แม่ว่ามาทางพี่
เร็วๆมวยสิไทยเดี๋ยวนี้เลย
ใจมันจังแจงทางผม
ไม่มันแจ้งมองมองกันมันมืดไหมแม่
ทางนี้มันมืดค่ะ
เอาจริงๆตรงมองกันมันมืด มันสิเห็นแตะบอยมันสิบอยเห็นเอื่อย
โอ้นี่นี่แพ้ผู้ไทยก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ก่อนเกียรติสันนะบ้านหัวนักไทยไปบ้าน
เอาบลบือ
แมนบลบือด้วย
สารคามกับเจ้าสปอร์ต
แมนปัจจุบันต้นนะแม่ข่อยฮักเจ้าไหล เอาเดี๋ยวเอาโอ้ยบางบางเอาไปบ่เห็นบ่เห็น
เอามันค่ายแก้วพี่
เดี๋ยวไม่เห็นแล้วแม่ข่อยฮักเจ้าไหลบลบือบ้านข่อยได้เนี่ย
บลบือมันแก้วใหญ่ดิ
แมนได้เหมือนเอากินแม่เหรอ
โอ้ยไอ้กินบ่ได้
เอาเป็นอย่าง
มันคลั่ม มันคลั่ม
มันบ่ได้จักเลย แม่ว่ากับว่าเดี๋ยวสารคามแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยว สารคามแบบนี้
อ๋อแสดงงาน เอ วี บ่ค่ะ คนบ่แม่นคนปิดสั่งหรอบ่เหรอ
เสือบอกครับเสือ เอ บี บอกแม่ต้องไปสั่งในบ้านนะ บ้าน เอ บี อะครับ แม่ต้องเข้าบ้าน
แม่ต้องเข้าบ้านใช่ไหม ค่ะ
ไอ้ไอ้มาพี่ไอ้
จ้า
มีแต่ว่ามันต่อคิวแม่ ลูกพี่เจ้ายังหาเรื่องไปยังไป
<laughs>
ครับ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  ร้อยเราบุญนักยังก็ยัง
จ้าเขาไปสั่ง สั่งในกลุ่ม น่าจะสั่งในกลุ่ม เบาอยู่คนถ่ายรูปอยู่ทางนี้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าทาคอยเข้าเดียวคอยเลี้ยงแสงโสมกลุ่มนึง
<laughs>
การเรียกแสงโสอีกบาท จึงไม่ได้เมากลับบ้านบ่เนาะบัด
ครับ
ไปใส่อะบอยมันไปใส่
อมตะนครครับ
ยังก็จ้าแม่
หัวหน้าหนูนี่
อ๋อจ้าให้ได้ให้ได้ จ้าโอน
ไม่มันก็เห็นล่ะ
ค่ะโอนขึ้นมาเอาละโอนเขาเรียกบัญชีศิลปิน
เอาแมสออกเอาแมสออกโชว์ความสวยดู
แล้วก็ศิลปินก็สิเฮ็ดเป็นพวงให้
เป็นหัวหน้าหนู
แฟนคลับมาถ่ายรูปอย่างต่อเนื่องนะคะ หัวหน้าตอบแล้วเด้อว่าเมื่อนั้นเราเสียไปขอนแก่นเด้อเราว่าเด้อ
ผู้ใหญ่นั่นอยู่ใส่ละ
รุ่น
นี่เด้เห็นแล้ว
แค่เสือมันมาแจก
เอาไปน้ำการ
ไอ้บอยบ่มา
อี พี สามสื่อได้ลูกซื้อทุก
ไอ้บอย
อี พีเลยแม่
ไอ้บอยมาพี่แอนบ่มาก็มาคือเรา
ของบอยก็สื่อเด้
ครับผม แม่ทองซอยของบอยน้ำเด้
แม่
ซอยซอย
พี่พี่แอนเฮ็ดเสือพี่บอยก็เฮ็ดเสือออกมานำแน่
บ่ไปอีหลีเคยไปอีหลีแหละ
เอากล้องธรรมดาดีกว่า ครับผม
ผมมาไกลๆแน่ ไปหอมแก้มบอสแน่ขออนุญาตสอดเลย
<laughs> เออ โอ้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 
โอ้ยบ่ถือ เอาอีกภาพหนึ่ง
เอา
จ้า
เอาแบตเบิร์ด
เขาเบิ่งได้ค่ะ เขาเบิ่งได้ โอ้ย
ลาเจ้าแพ้ของรักษาข่อยแล้ว
<laughs>
หาอยู่นวานครนะคะ
ถอดแมสเนี่ย
ดมได้ปะ โอ้โอ้ย จะมาเฝ้าดมพระแคกต้นนี่ <laughs>
แม่นทุกคนกันอยู่